เซี่ยงไฮ้ได้เปิดตัวนโยบายส่งเสริมการจ้างงานรอบใหม่สำหรับคนหนุ่มสาว รวมถึงการปรับปรุงนโยบายเงินอุดหนุนการจ้างงานครั้งเดียว และนโยบายเงินอุดหนุนการประกันสังคม ให้กับหน่วยงานและบริษัทต่างๆ ที่จ้างงานสำหรับผู้สำเร็จการศึกษาในระดับมหาวิทยาลัย พร้อมกับนโยบายเงินอุดหนุนสำหรับผู้สำเร็จการศึกษาที่มีความลำบากในการหางานและการประกอบธุรกิจ โดยเงินอุดหนุนการจ้างงานจะขยายขอบเขตไปจนถึงบริษัทต่างๆ องค์กรในสังคม และธุรกิจส่วนบุคคล ที่รับผู้สำเร็จการศึกษาในปี 2023 ผู้สำเร็จการศึกษาภายใน 2 ปีแต่ยังไม่ได้งาน ผู้ว่างงานที่จดทะเบียนในเซี่ยงไฮ้เป็นเวลา 3 เดือนขึ้นไป หรือผู้ว่างงานที่จดทะเบียนมีอายุ 16 ถึง 24 ปี ธุรกิจและองค์กรที่เกี่ยวข้อง ก็สามารถรับเงินอุดหนุนการจ้างงานครั้งเดียวในมาตรฐาน 2,000 หยวน หรือราวๆกว่า 9,600 บาทต่อคน ปัจจุบันในนครเซี่ยงไฮ้มีสถานีให้บริการด้านการจัดหางานในย่านชุมชนรวมมากกว่า 260 แห่ง